ดีครับโค้ช
เห็นถ่าย
ครับผมสวัสดีครับ
เห็นถ่ายรูปกันอยู่ที่อีรันเมื่อวานเนี่ย
ผมติดตามอยู่ตลอดผลงานแกอยู่ตลอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับที่หนึ่งในรายการนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับรายการนี้
อ่าก็ดีมากครับเส้นทางแล้วก็น้ำจุดต่างๆ ก็ให้ทุกกิโลนะครับ แล้วก็อากาศวันนี้ก็อากาศดีครับ มีฝนตกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทางก็จะเป็นเนินนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเนิน
ผลการแข่งขันเป็นไปตามเป้าไหมครับ
อ่าตามเป้านะครับ มาตามเป้านะครับคุมมาสามห้ากว่านะครับ
อ่า
อันนี้คือน้องเสน่ห์นะครับ น้องเน่ห์อ่า วันนี้เราพาขึ้นรถทัวร์มาจากนครเลยนะครับวันนี้พามา มานี่ครับ ก็มีจ่าขยี้ด้วยจ่าขยี้เขาเที่ยวอะไรครับพามาติดติด
โอห้าที่หนึ่งในรุ่นครับ
ๆอ่าวันนี้ครับ แล้วก็พี่วัดพี่วัดพี่วัดขาแรงเหมือนกัน
ก็ เข้าที่หนึ่งของรุ่นครับผม
นี่ที่หนึ่งของรุ่นพี่นิว
สวัสดีครับรุ่นสี่สิบครับ
ครับรุ่นสี่สิบ
พี่เอ็กซ์
พี่เอ็กซ์อีรันนะครับ ไม่รู้ได้ที่เท่าไหร่ครับ วิ่งมานั่นแหละได้ชั่วโมงสามแปดพอแล้ว
การรวมกลุ่มอีรันในนครเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ ก็มีน้องๆขาแรงแบบที่เป็น local hero ได้หลายคนมากครับ
กำลังเข้ามา
ใช่ใช่ใช่ครับ อีรันนครศรีก็สนับสนุนน้องนักวิ่งที่นครอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่มาซ้อมที่นครด้วยครับผมโอเคครับ อีรันนครศรีนะครับ เปิดทุกวันนะครับ สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ก็ร้านอยู่ที่เมืองทองนะครับ ถนนพัฒนาการคูขวางครับ มาดูได้เลยครับ มีรองเท้าหลากหลายแบรนด์นะครับผมแล้วก็มีเสื้อม้าลายด้วยนะครับ ก็ต้อง present หน่อยวันนี้เสื้อสีเขียวเหนียวซับนะครับ ใครยังไม่มีไปซื้อได้เลยนะครับ
ครับ
ใส่แล้วแรง
ติดตามคอนเทนต์ของทีมมาลาย
อ่า
จะเป็นเวอร์ชันไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวก็จะมีออกมาในสคริปต์เรื่อยๆ แล้วก็เอ่อเข้าไปดูได้ทาง Facebook ของอีรันหรือว่าทีมมาลาย
ครับ ครับ
เอ่อเข้าไปดูคอนเทนต์ต่างๆข้างในนั้นได้ครับผม
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพ่อสอนขอบคุณครับ
ครับ